นักลงทุนสงสัยกันไหมคะว่า Death Cross คืออะไร วันนี้ไข่มุก ปรียาภรณ์ สุวรรณยุคบดินทร์จะมาไขข้อสงสัยให้ค่ะ Death Cross นะคะคือเป็นศัพท์นะคะในการวิเคราะห์ทางเทคนิคค่ะ ที่แสดงถึงสภาวะของตลาดเนี่ยเขาเนี่ยกำลังมีทิศทางหรือมีแนวโน้มเป็นขาลงค่ะ ซึ่งนะคะสัญญาณดังกล่าวเนี่ยหรือแนวโน้มดังกล่าวเกิดจากเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นค่ะเขาเนี่ยเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะยาวค่ะ ซึ่งเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะยาวนะคะเขาเนี่ยนิยมใช้อยู่ที่ สองร้อย วันหรือว่า เอส เอ็ม เอ สองร้อย ค่ะในขณะที่นะคะเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นนิยมใช้อยู่ที่ ห้าสิบ วันหรือว่า เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ ค่ะ และล่าสุดนะคะในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้เกิดสัญญาณ Death Cross ขึ้นค่ะ และหากเรานะคะย้อนกลับไปดูสถิติในอดีตนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมาเนี่ยจะพบว่าเกิด Death Cross นะคะในราคาทองคำขึ้นเนี่ยถึง สิบ ครั้งนะคะ ซึ่งไม่รวมนะคะครั้งล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองค่ะ และยังพบอีกว่านะคะ เก้า ใน สิบ ครั้งนะคะของการเกิดสัญญาณ Death Cross เนี่ยราคาทองคำนะคะเขาเนี่ยมักจะมีแนวโน้มนะคะที่ทำโลเนี่ยที่ต่ำลงมานะคะกว่าในวันที่เกิดสัญญาณ Death Cross ค่ะ โดยนะคะค่าเฉลี่ยในการปรับตัวลดลงมาเนี่ยอยู่ประมาณที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากราคาปิดของวันแรกที่เกิดสัญญาณดังกล่าวขึ้นค่ะ แต่ หก ใน สิบ นะคะของการเกิดสัญญาณ Death Cross นะคะ แม้ราคาทองคำเนี่ยเขาเนี่ยจะมีการปรับตัวทำระดับต่ำสุดนะคะ แต่ราคาทองคำนะคะก็เนี่ยสามารถกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งค่ะ และส่งผลตอบแทนเนี่ยกลับมาเป็นบวกค่ะ ดังนั้นนะคะ จังหวะที่ราคาทองเขาเนี่ยอ่อนตัวลงมานะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยค่ะในการเข้าซื้อทองคำและจากครั้งล่าสุดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่เกิดสัญญาณ Death Cross นั้นนะคะ ราคาทองคำณวันนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ โดยราคานะคะเขาเนี่ยมักจะลงมาจากระดับดังกล่าวอยู่ที่ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฉะนั้นนะคะจะมีโลต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ โดยอ้างอิงจากค่าเฉลี่ยนั่นเองค่ะ ถ้าราคาทองคำนะคะอ่อนตัวเข้าใกล้โซนแนวรับดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการรอเข้าซื้อได้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้พวกเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ